โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ฟรี ณ ซอยแม่ก๊วน หมู่เจ็ด ตำบลรัษฎา เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลาชุมชน ซอยแม่ก๊วน หมู่เจ็ด ตำบลรัษฎา เจ้าหน้าที่พยาบาลโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และอสมตำบลรัษฎา รวมกันออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ให้แก่ชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ความรับผิดชอบของโรงพยาบาล โดยเริ่มจากหมู่เจ็ด ตำบลรัษฎา ให้แก่กลุ่มเสี่ยงจำนวนถึง สามสิบเก้า คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ และที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ในครั้งนี้ นางสิริพันธ์กุลดี นักวิชาการสาธารณสุข โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า วันนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับการลงพื้นที่ของโครงการรณรงค์ป้องกันไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ตามนโยบายของนายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า
ค่ะ วันนี้วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือเป็นโครงการของการรณรงค์ให้อ่าให้วัคซีนบริการไข้หวัดใหญ่วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ วันนี้ก็คือเราจะลงมาของหมู่เจ็ดนะคะ เป็นซอยแม่ก๊วนนะคะ วันนี้ก็ได้ผู้รับบริการไปประมาณ สามสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือผู้รับบริการจะมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คือฝากเรื่องของสุขภาพไว้ก็คือว่าใช้หลัก สามอสองสค่ะ คือ ออกกำลังกายนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ อา อารมณ์ความเครียดอย่างนี้ค่ะแล้วก็ก็จะมีส่วนทำให้ร่างกายสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงได้นะคะ แล้วก็สองสอก็คือสุราและก็ยาเสพติดพวกนี้ค่ะ คือให้หลีกเลี่ยงในส่วนของตรงนี้ค่ะ